ทีเด็ดเน้นๆ ปู-ไปรยาสวมชุดตะข่ายบางเวอร์ อกเอวสะโพกมาเต็มไม่ต้องเสียเวลาซูม สวยวันสวยคืนสวยระดับอินเตอร์นาทีนี้ไม่มีใครเกินนางเอกฮอลลีวูดสัญชาติไทย ปู-ไปรยาลุนเบิร์ก ที่บินไปใช้ชีวิตที่ต่างแดนเตรียมรับความปังเพื่อส่งผลงานโกอินเตอร์กลับมาฝากแฟนๆ พี่น้องชาวไทยให้ได้ปลื้มปริ่ม แถมล่าสุดเจ้าตัวยังได้อัพเลเวลความสวยครั้งใหม่ ด้วยการตัดสินใจตัดผมหน้าม้า เพิ่มเสน่ห์ความน่ารักและความน่าค้นหา แถมยังแอบเซ็กซี่ด้วยชุด costume see-through แนบเนื้ออวดสัดส่วน อกเอวสะโพกให้ได้ส่องกันแบบเน้นๆ จนอินสตาแกรมแอดปรายาลุนเบิร์กร้อนระอุแทบลุกเป็นไฟ เท่านั้นยังไม่พอเพราะในช่องคอมเมนต์ นอกจากจะมีแฟนๆเข้ามาใส่ข้อความชื่นชมลุคใหม่ สุดปังของปู-ไปรยากันอย่างคึกคักแล้ว หลายคนก็อดไม่ได้เช่นกันที่จะเข้ามาแซวเจ้าตัวด้วยว่าสวยเซ็กซี่แถมฮอตประหลอดแตกขนาดนี้ ไม่มีหนุ่มๆเข้ามาอาสาดูแลหัวใจขายขนมจีบบ้างเลยเหรอจ๊ะอีอีขอขอบคุณภาพปู-ไปรยาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ